โอ้ครูคะนมเต็มเลยครูจะทำขนมกินเหรอคะวันนี้
บ้าที่ทำขนมจะต่อเชื้อ
อืม
BT นะเชื้อบาซิลัส ธูริงซิส
คืออะไรคะครู
เป็นเชื้อแบคทีเรียที่เราจะเอามาใช้ควบคุมกำจัดหนอน
อ๋อ
ในแปลงนาของเรา
วันนี้เราจะมากำจัดหนอนกัน
เพราะนั้นจะเตรียมไว้เพราะว่าข้าวของเราเองเราหว่านมาเนี่ยเดี๋ยวพอถึงเวลามันจะมีช่วงฤดูที่หนอนระบาดเนี่ยเราต้องพยากรณ์เป็นว่าหนอนจะระบาดในฤดูไหนช่วงไหนของข้าวเราก็เตรียม
ค่ะ
ขยายเชื้อไว้
ค่ะแล้วมีอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะครูมีนอกจาก BT นม
ก็ที่สำคัญนะก็คือมี BT 1 ลิตรนม8กระป๋องนะกับน้ำตาล4กิโลแอร์ปั๊มสำคัญมาก
กากน้ำตาล4 กิโลแอร์ปั๊มค่ะ
นะเพราะว่าตัวแอร์ปั๊มเนี่ยตัวแบคทีเรียตัวเนี้ยนะไม่สามารถที่จะหมักแบบสูตรอื่นได้แบบ
ค่ะ
anaerobic ไม่ได้เขาต้องเป็นแอโรบิกเพราะฉะนั้น
อืม แอนโอเอโรบิก
an คือไม่มีอากาศ anaerobic คืออับอากาศไม่มีอากาศไม่มีการเติมออกซิเจนมีอากาศชนิดอื่นแต่ทีนี้ในส่วนตัวนี้ต้องใช้ออกซิเจนเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ตัวแอร์ปั๊ม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แอร์ปั๊มนี่มันเหมือนไอ้คือไอ้ตัว
ตู้ปลาเนี่ย
อ๋อ
ที่ใช้ในตู้ปลาก็เอามา
คือเล็กใหญ่ก็ได้เขา
ได้แล้วแต่
ได้ใช้ได้หมด
ใช่แต่ทีนี้ที่สำคัญคือเราต้องการให้น้ำมันหมุนวนจุลินทรีย์มีอากาศเจริญเติบโตนะกินอาหารเพิ่มจำนวนเซลล์
อ๋อ
ของแบคทีเรียให้มีปริมาณมากมีความเข้มข้นเมื่อเราไปฉีดในแปลงนาหรือในแปลงพืชผักของเราเนี่ยประสิทธิภาพจะสูงสุด
ค่ะแล้ว BT เนี่ยค่ะจัดการหนอนอะไรบ้างคะครู
หนอนทุกตัวนะในนาข้าวเรานี่จะมีหนอนกอ
ทุกตัวเลย
หนอนชอนใบข้าวหนอนชอนใบข้าวหนอนกระทู้คอรวงหนอนห่อใบข้าวตระกูลหนอนทั้งหลายทีนี้มันจะแปลกกับอย่างอื่นก็คือว่าในส่วนของชีวพันธุ์ตัวอื่นๆเนี่ยนะมันจะเข้าทำลายจากด้านนอก
อืม ค่ะ
แต่ไอ้ตัวเนี้ยเราต้องฉีดพ่น ไปที่พืชก่อนที่เขาจะกิน
อืม
หมายความว่าเราก็ต้องเข้าใจว่ากรอบการเจริญเติบโตของข้าวเราหรือพืชผักเราเนี่ย จะมีหนอนระบาดในช่วงไหนเวลาไหน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการฉีดต้องฉีดอย่างน้อยต้องฉีดนำหน้าก่อนการระบาดเช่นเราไปเจอตัวแก่ของผีเสื้อ
ค่ะ
มันต้องไข่ พอมีตัวแก่ของผีเสื้อปั๊บอีกประมาณ 2-3 วันฉีดเลยเพราะว่าหนอนจะเพาะฟักประมาณสัก
อืม
6-7 วัน
คือฉีดเพื่อให้มันมากินแล้วให้มัน
ฉีดเพื่อไม่กินแล้วไม่ได้ตายหนอนยิ่งเล็กเท่าไหร่กินน้อยตายเร็ว
อืม
แต่ทีนี้เกิดถ้าหนอนใหญ่แล้วไปเจอตัวแล้วก็ฉีดได้ นะก็กำจัดได้ทีนี้ในส่วนของ ไอตัวแบคทีเรียเนี่ย ที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยพอฉีดไปติดที่ใบพืชหนอนกินเข้าไปกินใบพืชบวก
ค่ะ
แบคทีเรียเข้าไป
ค่ะ
เมื่อไปถึงกระเพาะย่อยปั๊บเซลล์แบคทีเรียแตกตัวปล่อยสารพิษออกมาทำให้หนอนกลายเป็นอัมพาต พอเป็นอัมพาตก็ไม่กินต่อ
อืม
นะศัตรูธรรมชาติก็มากินพวกนก
อ๋อ
ต่างๆก็จะมาเก็บกินไปแต่ถ้าเกิดว่าเราบอกหัวเชื้อตัวเนี้ย มันหาซื้อไม่มีละมันหาไม่ได้แต่ว่าในแปลงของเราเนี่ยเชื้อแบคทีเรียมันยังอยู่แล้วหนอนมันยังตายคาแปลงเราอยู่ไปเก็บหนอนเหล่านั้นมา
ค่ะ อ๋อยังเอาหนอนมาใช้ต่อได้อีก
เอาหนอนเหล่านั้นจะมีเชื้อแบคทีเรียอยู่ในตัว
ค่ะ
เสร็จแล้วเอามาปุ๊บอันนี้ทำง่ายเลยเอาขวดแม่โขงมา1ขวด นะเอาน้ำมะพร้าวมา1ลูกน้ำมะพร้าวอ่อนนะเอามา1ลูกเอาไข่แดงใส่มา1ฟองตีใส่เขย่าแล้วเอาหนอนเนี่ยบี้ให้มันแตกตัวใส่เข้าไปเขย่าเขย่าหมักไว้24ชั่วโมงเอาไปผสมน้ำฉีดได้หรือเอามาขยายเชื้ออย่างนี้ต่อได้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการใช้ เรียกอะไรนะ สงครามชีวภาพ
อืม
ทำให้หนอนเนี่ยตายโดยโรค
ค่ะ
ตายโดยจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียต่างๆมาตักน้ำตาลมาเทใส่เอานมมาเทใส่เลย
ค่ะงั้นทำกันเลยไหมคะครู เอานมก่อน
เอาหนูเอาหัวเชื้อ บีทีเทใส่เลย
ใส่หมดเลยไหมคะ
ใส่หมดเลยค่ะ นี่ก็คนให้เขาเข้ากันให้ได้หนูเอาสายไอ้ปั๊มลงหย่อนลงมา
ค่ะ ต้องทิ้งมันไว้กี่วันคะ
7 ถึง 10 วัน
7 ถึง
นะเราจะเห็นฟองอากาศที่ขึ้นมา
10 วัน ค่ะ
นะก็จะทำให้มีการเติมออกซิเจนลงไป ในถังเนี้ยนะจุลินทรีย์ก็จะเกิดมีออกซิเจนมีการเจริญเติบโตมีการกินอาหารมีการแพร่ขยายจำนวน
ค่ะ ค่ะ
เราก็สามารถที่จะเอา สารละลายตัวเนี้ยสารละลาย BT ตัวเนี้ย1 ลิตรต่อ2 ลิตรไปฉีดพ่นในแปลงได้5
ค่ะ
ไร่
ค่ะ
นะถ้าคิดต้นทุนจากเมื่อกี้เนี่ยนะจาก470 บาทบวกนมบวกอะไรเนี่ยมันอยู่ประมาณ750 บาทเราให้800 เลย
อืมค่ะ
800 บาทเราได้80 ลิตรลิตรละ10 บาท นะเท่ากับลิตร10 บาทเพราะนั้น1ลิตรได้5 ไร่
1 ลิตรได้5 ไร่
หรือ2 บาท
2 บาท
เพราะนั้นเราทำนาเป็น100 ไร่ต้องใช้เท่าไหร่1ครั้งต้องใช้ถ้า100 ไร่1ครั้งต้องใช้ถึงเท่าไหร่5 ขวด5
ค่ะ
ขวด 5 4 20 2,000 กว่าบาท
อือหืออันนี้แสดงว่าคุ้มของคุ้มจริง
นะ คุ้มของคุ้มนี่ขนาดเปรียบเทียบกับเฉพาะตัวที่เราซื้อชีวภัณฑ์มานะแต่ถ้าไปเชื่อกับยาเคมีล่ะเคมี1
ๆค่ะ
ลิตรเนี่ย400-500 300-400แล้วแต่ชนิดของยา
อืม ครูคิดว่าทำไมชาวนาถึงต้องให้ความสำคัญกับขั้นตอนนี้
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของตัวเขาเอง
ค่ะ
นะการทำนาทุกวันเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่ใส่ใจเรื่องการลดต้นทุนเอาสารอะไรมาแทน บางครั้งเนี่ยเราพูดว่าลดต้นทุนเนี่ยแต่ไม่มีสารแทนเนี่ยพี่น้องก็ไม่มีทางออกเพราะฉะนั้นความรู้เหล่านี้ถ้าพี่น้องสามารถเรียนรู้เหล่านี้สิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยก็สามารถจะลดต้นทุนได้อะไรมั่งหนึ่งลดต้นทุนการผลิต
ค่ะ ค่ะ
ด้านการเกษตรนะเพราะฉะนั้นเมื่อต้นทุนต่ำก็จะทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น
ค่ะ
สอง เกษตรกรที่ฉีดพ่น ด้วย BT เนี่ยไม่เป็นอันตรายต่อตัวเอง
ค่ะ อืม
3ก็คือในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ออกมาเนี่ย
ค่ะ
ไม่เป็นพิษ
ไม่เป็นพิษ
นะผลผลิตที่ออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพืชผักหรือข้าวเนี่ยมันไม่มีพิษตกค้างเพราะว่าแบคทีเรียเหล่านี้สามารถตายได้จากอุลตราไวโอเลตของแสงแดดและที่สำคัญก็คือว่าน้องแป้งจะเห็นไหมว่าวัตถุดิบของเราคือนมกับน้ำตาลเพราะนั้นนม
ค่ะ
คนกินยังมีประโยชน์
อื
เมื่อมันหมักโดยกระบวนการจุลินทรีย์มันก็ไม่ต่างกับน้ำหมักเท่าไหร่แต่มันมีเชื้อจุลินทรีย์ที่ไปทำลายหนอน
ม ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ฮอร์โมนด้วย
อื
ให้ humic acid ให้ออกซินจิบเบอเรลลินไซโตไคนินแต่อาจจะมากน้อยตามวัสดุที่เรามีก็คือนมเราได้แหละได้ประโยชน์เพราะมีโปรตีนสูง
ม ค่ะ
ก็เป็นฮอร์โมนด้วยที่พืชจะได้รับประโยชน์เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเรียนรู้กันในเรื่องของชีวภาพทั้งหลายการทำ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสารใดๆที่เราทำน้ำหมักหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ในของครูมันไม่ได้มีผลด้านเดียว
ค่ะ
มันมีผลในเรื่องของสภาพแวดล้อมในเรื่องของ นิเวศวิทยาในเรื่องของผลผลิตที่มีความปลอดภัยในเรื่องความปลอดภัยของตัวผู้ผลิตอันนี้เป็นเรื่องสำคัญชาวนาต้องไตร่ตรองให้ดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ